แก้วตาเพิ่งจะตื่นนอนนะคะทุกคน เป็นเวลา 4 โมงเย็นกำลังจะไปกินข้าวนะคะ เดี๋ยวเอานมก่อนแช่นมไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ข้าวนะคะเฮ็ดยังไง หาหน่อไม้
หาหน่อไม้
หาหน่อไม้อ๋อได้ยินว่าหาหน่อไม้ <laughs> ก็เราจะไปกินข้าวร้านอันก๊อกก๊อกมาร์เก็ตนะ
เอ้ย
ก๊อก
ก๊อกก๊อกมาร์เก็ต
เข้าบ่
First floor.
มีเบียร์กินนำได้
แม่มันมีคาเฟ่มีก็เลยว่าจะไปกินข้าวไปวะ
เออมีทุกอย่าง ลาบทุกอย่างฮะ
ไปวะ
บ่มีเวลา
ว่ามีเวลาเดี๋ยวเขากินเผื่อ เดี๋ยวเวลาไปกินเบียร์กัน
กินเบียร์
ยิงเบียร์แย่ บอกเป็นหยัง <laughs> พูดได้คำเดียวกินเบียร์กับบอกเป็นหยัง โอเคโอเค มาทีไรก็คือแบบ สนุกสนานมากเลยทุกคนผัดกันเลี้ยงข้าวผัดกันเลี้ยงเบียร์นะก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ทุกคนก็คนละขวด2ขวดก็ประมาณ30 บาท40 บาทอะไรประมาณนี้พอเป็นแบบสีสันแต่ว่าแก้วตาก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูเพราะว่ามันสนุกเกินไปไม่มีเวลาจับกล้อง <laughs> เดี๋ยวเดินไปค่ะนี่ห่างจากที่พักประมาณ น่าจะ50 เมตรนะทุกคน เขาเรียกว่า ก๊อกก๊อกมาร์เก็ตนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นแฟรนไชส์ของประเทศจีนไหมคล้ายๆรถก๊อกก๊อกมูฟค่ะที่เป็นรถไฟฟ้าสามล้อไฟฟ้าสีส้มๆอ่ะ ก็น่าจะเป็นเครือข่ายเดียวกันนั่นแหละแต่ว่า ข้างบนร้านนะมันจะเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านอาหารตามสั่งที่น่าจะ โอเคแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ใกล้ๆจากที่พักเองอ่ะ เพราะว่าเมื่อวานแก้วตาไปซื้อ มาม่ามานะ <laughs> พากันต้มมาม่ากินยังที่พักแก้วตาก็โชว์ฝีมือแม่ครัวนะคะ พี่ๆเพื่อนๆในที่พักก็เอาอะไรมาให้นะเอาไข่ เอาถ้วยเอาชามเพราะว่า แก้วตามาเที่ยวรอบนี้อ่ะแก้วตาเอาหม้อมาด้วย <laughs> ถึงแล้วทุกคนเนี่ย ก๊อกก๊อกมาร์เก็ต นี่ ข้างบนมันจะเป็นแบบว่า คาเฟ่ร้านอาหารนะแต่ว่ามันแดดเขาก็เลยเอาผ้าม่านลงเดี๋ยวเราไปข้างในเฮ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวให้ดูป้าย นี่ไงทุกคนมันก็จะมีแบบ อะไรนะเครื่องดื่ม เขาบอกว่าอยู่บนชั้น2ของมินิมาร์ทก๊อกก๊อก แล้วก็ อาหารนะ อาหารก็อยู่ชั้น2ด้วย เนี่ยแล้วก็มีเบียร์สดด้วยนะเขาบอกว่าเบียร์สด แก้วละ 15,000 กีบก็ประมาณ 25 บาทโดยประมาณนะเบียร์สดนะทุกคน ใกล้ๆที่พักเลยเราไม่ต้องเดินไปไหนไกล โอเคมีแบบเมนูหลายอย่างเลยนะ ขุมนี่ฟูมากๆเลยตอนนี้ โอเคระบบเปิดประตูแบบออโต้นะจ๊ะ สบายดี ชั้นสองยังเปิดอยู่นะไอ้ ไป เพราะว่าเมื่อวานมารอบหนึ่งแล้ว แต่ว่าเป็นพี่อีกคน ก็จะเป็นแบบมินิมาร์ทนะคะ คล้ายๆเซเว่น ขายของแบบเยอะแยะมากมายเลยเฮ้ยเขาบอกว่า ห้ามเอาเครื่องดื่มขึ้นไปนะ เราอาจจะเอาไปไว้ข้างบน แต่ว่าเราจะไม่เปิดทานนะ เราต้องไปสั่งข้างบน มันไม่มีกระเป๋าใส่อะทุกคน แต่ว่าเครื่องดื่มก็ซื้อจากร้านนี่แหละ <laughs> ซื้อตั้งแต่เมื่อวานนะ นี่ไง อ๋อเขามีกำหนดขายเบียร์ด้วยนะทุกคน ถ้าจอกละ12,000กีบเนี่ย หมายถึงว่าต่อแก้วเนี่ย ช่วงเวลาบ่ายโมงถึง1 ทุ่มทุกๆวันจันทร์ถึงเสาร์ อ๋อ 13,000กีบเองเหรอแก้วนี้น่ะ นี่นะเป็นเบียร์ลาว เบียร์ลาวธรรมดา ส่วนเบียร์สดนะคะ เนี่ยเบียร์สดเขาก็จะเขียนว่า 15,000กีบต่อแก้ว ประมาณนี้เลย ถ้าเป็น tower ล่ะ tower ละ70,000กีบ70,000กีบก็ประมาณ ร้อย ร้อยนิดๆนะเนี่ยบ่ายโมงถึง1 ทุ่มจันทร์ถึงเสาร์ โอเคเลย เดี๋ยวขึ้นไปก่อน เป็นคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหาร เดี๋ยวเก็บนมไว้นะ มันมีป้ายบอกนะ ห้ามนำเครื่องดื่ม อาหารนม ชั้นหนึ่งห้ามเอาขึ้นมานะหมายถึงว่าเครื่องดื่ม เดี๋ยวใส่ไว้ในกระเป๋าก่อน <laughs> ใส่ยังไงเอ่ย เอานมเปรี้ยวทุกคนใส่ในกระเป๋ามินิมาก แน่นเลยตอนเนี้ย เข้ามาแล้ว โอเค ข้าวมันไก่เหลืออยู่สาว
ข้าวมันไก่มี
ข้าวมันไก่มีเนาะแบบมีอาหารแบบเยอะแยะมากมายเลยนะ ราคาแบบโอเคมากๆ มีแบบส้มตำ เดี๋ยวเดี๋ยว มีข้าวมันไก่ ข้าวแล้วข้าวยำไก่แซ่บมีบ่
ข้าวหยัง
ข้าวยำไก่แซ่บ
ข้าวยำไก่แซ่บ
บ่มีแล้วเอาข้าวมันไก่จอกหนึ่ง
ข้าวมันไก่กรอบ
แม่นไหม พูดผิดข้าวมันไก่จอกหนึ่งไม่ใช่ทุกคน ว่าแม่นเอาข้าวมันไก่ต้มเคยว่าผิด ข้าวมันไก่จอกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดี๋ยวเครื่องดื่ม เดี๋ยวเนอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเครื่องดื่มเนอะ สงสัยอยากกินเบียร์อะไรข้าวมันไก่จอกหนึ่งว่าสั้น อ่ะงั้นก็จอกก็ได้ทุกคนไม่เสียหายเนาะ ราคามันก็โอเคอ่ะ12,000กีบอะประมาณ10 15 20 บาท20 บาทเนี่ยแหละ แล้วก็เอาเบียร์เหล้าแก้วน้อย จอกน้อยเออจอกน้อยจอกหนึ่ง
เอาเป็นแก้ว
อ่าเป็นแก้วแก้วหนึ่งแก้วก็คือขวด เปลี่ยนเท่าไหร่เลย สองแก้ว มีสองแบบเหรอ แก้วแบบไหน
โดดแก้วนี้
อ๋อ อันนี้แก้วนี้ อันนี้เบียร์สดแม่นบ่เอ้ย
โดย
เบียร์สด 15 เนาะ
แม่น ตัวนี้ 12
อันใดแซ่บ แซ่บคือกันเนาะ เอาเบียร์สดก็ได้ อ๋อ มีโปรโมชั่น อ๋อ เอาเบียร์สดก็ได้ ราคาบ่ต่างกันเนาะ โอเค เขาฝากนมได้บ่ เพราะว่ามันแน่นกระเป๋า เพราะว่าเห็นป้ายบ่ให้ถือขึ้นมา <laughs> เพิ่งเห็น แต่ว่าซื้ออยู่ข้างลุ่มนี่แหละ โอเค ซื้อนมแล้วมากินเบียร์นะ เงือดไหล โอเค จ่ายเงินเลยบ่ กินก่อนยังจ่ายได้บ่ <laughs> โอเค เพราะว่าแก้วตาไม่มีเงินสดนะ ต้องสแกนจ่าย โทรศัพท์มันอยู่ข้างในกระเป๋า เดี๋ยวค่อยจ่ายก็ได้ เดี๋ยวหามุมนั่งก่อน หามุมไหนดีเอ่ย ตรงนี้ก็ได้ โอเค โอเค เดี๋ยวแก้วตาให้ดูบรรยากาศนะทุกคน นี่นะ ใกล้ๆ ใกล้ๆ ที่พักเลย ดูแบบหน้าจออาหารแบบส้มตำเยอะแยะมากมาย ดูเครื่องดื่มนะ ดูหน้าจอเยอะมากๆ เลยอะ โอเคเลยนะเนี่ย เฮ้ย ทุกคน ข้างนอกมันมีระเบียงด้วยนะ แต่ว่าเราต้องไปนั่งช่วงเย็นๆ ดูพระอาทิตย์ตก โอเคไหม แต่ว่านั่งข้างในก็เย็นมากเลยนะ <laughs> ลืมถอดแว่น โอเค ผมก็คือแบบยังไม่ได้หวีมาเลยนะ ยังยุ่งๆ อยู่เลย เออ ช่างมัน <laughs> กินเบียร์สดนะ 15,000 กีบนะคะทุกคน เดี๋ยวแก้วตาแบบคำนวณแบบเรียลไทม์ให้ดูนะ แบบเรียลไทม์นะ 22 บาท เบียร์สดนะ 22 บาท ได้แล้วทุกคน ข้าวมันไก่ต้มนะจ๊ะ น้ำซุปร้อนๆ เลย กินคู่กับเบียร์ <laughs> เบียร์สดนะจ๊ะ <laughs> ไม่รู้จะสั่งอะไร อร่อย อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน กินจนหมดจานเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแก้วตาเดินไประเบียงก่อน โอ้ เดี๋ยวนั่งนอกระเบียงกัน วิวนอกระเบียงก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน โอเคเลยนะเนี่ย นั่งมองพระอาทิตย์ตกดิน ใกล้ๆที่พัก เดินแบบประมาณ 50 เมตรเองนะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวลองชิมเบยลาวค่ะทุกคน ติดฉลากและโลโก้ไว้นะ <coughs> ต่ำกว่า 18 ห้ามทำตามนะคะ แก้วตา 33 แล้ว เถาแล้ว ขออย่าดื่มจักนิดจักหน่อย มาเที่ยวคนเดียวไม่รู้จักใคร แล้วก็ไม่มีใครรู้จักเรา ตอนอยู่ด้านในอ่ะทุกคนมีน้องๆกลุ่มนักศึกษาน่าจะเรียนมหาลัยหรืออะไรสักอย่าง เขาก็แบบมานั่งดื่มแบบชิลๆเลยนะ ก็ใส่ชุดยูนิฟอร์มนักศึกษาเลยอ่ะ แล้วแบบเฮ้ยกฎหมายเขาแบบสามารถแบบดื่มได้นะ ดื่มในสถานที่ราชการ ดื่มในวัดก็ยังได้ งานวัดงานบุญก็แบบมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีเบียร์นะ งานประเพณีต่างๆก็คือขาดเบียร์ไม่ได้ แล้วก็ตามศูนย์ราชการของเขาอ่ะ เขาก็ดื่มสังสรรค์ได้ ใส่ชุดยูนิฟอร์มมากินได้ น้องๆเขายังใส่ชุดนักเรียน แล้วก็มีพนักงานราชการก็มาดื่มมาอะไรก็ยังใส่ชุดแบบเครื่องแบบนะ อันนี้ก็คือแบบเล่าถึงกฎหมายประเพณีหรืออะไรของเขา ซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างกับบ้านเราอย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะ อันนี้คือเล่าให้ฟังนะคะ <laughs> ถึงความแตกต่าง แต่ของเราก็คือไม่สามารถดื่มได้เนาะในสถานที่ราชการหรือว่าใส่เครื่องแบบยูนิฟอร์มอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่อยากยิ้มเท่าไหร่พอดีว่าข้าวยังติดฟันอยู่ อยากบอกว่าข้าวมันไก่แบบอร่อยมากๆทุกคน น้ำจิ้มนี่แบบสุดยอดเลย แก้วตาทานจนหมดเลยนะ เดี๋ยวแก้วตาจะนั่งทานเบียร์ตรงนี้แล้วก็ชมวิวดูรถนะคะ นี่ เฮ้ยดีมากๆ เดี๋ยวแก้วตาจะลงไปถ่ายบรรยากาศยามเย็นให้ดู เดี๋ยว พยายามแบบว่ายกซดให้หมดก่อน อิ่มข้าวมันไก่ด้วยไงทุกคน <gasps> สู้ๆ หมดประมาณ 70 บาทคร่าวๆนะ แต่ว่ายังไม่ได้คิดตังค์ มันอ่านว่าอะไรเนี่ย มันอ่านว่าอะไรเนี่ย ทิมบี้ Coffee Bar ทิมบี้ Coffee Bar ข้างหน้านี้น่าจะเป็นธนาคารนะคะทุกคน บริษัทอะไรไม่รู้แต่อ่านไม่ออกนะ มันอยู่ไกลมาก เป็นตึกแบบสีน้ำเงินนะคะ เนี่ย แก้วตาไปจ่ายตังก่อน ทานไม่หมดนะ แน่นท้อง ตอนเย็นรถเริ่มเยอะแล้ว ไล่เงินไหน 50,000 เนาะ ข้าวมันไก่เท่าไหร่ แซ่บ <laughs> โอ้ย เน็ตช้าแป๊บหนึ่งเด้อ โอ้ย เฮาฝากนมไว้ นมเปรี้ยว พอดีว่าซื้อขึ้นมาจากข้างลุ่ม <laughs> อ๋อ แม่นแล้ว ออกจากร้านแล้วนะครับ กินก็ไม่หมดนะทุกคน เบียร์เหลือตั้งครึ่งแก้วอะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย มาดมแล้ว มาดมแล้ว น้องหมา ไปแล้ว รถเยอะนะทุกคน ตอนเย็น ช่วงนี้เป็นช่วงกีฬาแห่งชาติของประเทศลาวด้วย รถก็เลยเยอะผิดปกตินะ เดินย่อยก่อน อุ้ย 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 มันไม่มีทางให้เราเดินนะทุกคน รถมันเยอะมาก ฟุตบาทไม่มีนะ 17 นาฬิกา 20 นาที เดี๋ยวแก้วตาจะข้ามถนน แต่ต้องระวังรถนิดนึง โอเค วิ่ง เฉลิมฉลองโทรคม 29 ปี รถเยอะมากทุกคน จนป่านนี้แล้วยังไม่ได้ข้ามถนนเลย ลมหนาวเริ่มมาแล้วนะ ช่วงเย็นเป็นช่วงที่เขาพากันเลิกงานเลิกเรียนนะคะ ตึกนี้แบ่งให้เช่าด้วยทุกคน ตึกสูงๆ เนี่ย พื้นที่แบ่งเช่า เดี๋ยวเรารอข้ามทางม้าลายกันค่ะทุกคน
Yeah, my flight was like 3 o'clock. No one.
คลิป EP ที่แล้วแก้วตาเกือบ
I went to the embassy.
โดนรถชนตรงนี้นะ
It was closed.
เขาน่าจะผ่าไฟแดงไปอ่ะ
Yeah, I was so. <laughs>
ลมหนาวอ่ะทุกคน อากาศเริ่มหนาวแล้วอ่ะ กี่ร้อยปีเนี่ย ถึง100 ปีไหมเนี่ย ใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้โห อุ้ย ใหญ่ ต้นจามจุรีนะ เมื่อวานแก้วตาก็พามาเดินซอยนี้แหละ รู้สึกว่ามันร่มรื่นดี มันมีต้นไม้ใหญ่ด้วย อันนี้ก็ตายไปแล้วทุกคน เหลือแต่โคนต้นนะ แก้วตาเดินกลับที่พักก่อนทุกคน รู้สึกว่าลมหนาวมันมาแล้วอะหนาวมากเลย เดี๋ยวเดินกลับก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นถนนล้านช้างนะคะ เส้นทางไปประตูไซนั่นเอง คิดจะว่ามาเดินออกกำลังกายหลังกินข้าวนะคะ อันนี้ตึกอะไร อ๋อ ตึกอะไรนะ ตึกตลาดเช้า แก้วตาเพิ่งจะเคยเห็นป้ายของตึกนะ แต่ว่าต้นจำปามันบังอ่ะ เขาเขียนว่าตึกตลาดเช้า แก้วตาไม่เคยมาเส้นนี้เลย หมายถึงว่าเคยมานะ แต่ว่ายังไม่เคยผ่านเส้นหน้าตึกอ่ะ เห็นป้ายไหมทุกคน แถวจอดำๆอ่ะ เขาเขียนว่าตลาดเช้านะ ใหญ่มากนะเนี่ย เคยไปแต่ด้านหน้าฝั่งนู้นแล้วก็ข้างๆ ไม่เคยผ่านตรงนี้เลย ช่วงเย็นรถเยอะหน่อยทุกคน แล้วบวกกับช่วงนี้เป็นงานกีฬาแห่งชาติของชาติลาวด้วย โอ้ ลมแรงมากเลยนะ ดูจากใบไม้อะ ต้องรีบเดินกลับห้องแก้วตาไม่อยากออกมาค่ำมืดกว่านี้กลัวหนาว กลับที่พักกัน เดี๋ยวระหว่างทางเดี๋ยวแก้วตาจะถ่ายคลิปให้ดูนะว่าเส้นถนนล้านช้างบริเวณเนี้ย บริเวณแถวๆตลาดเช้าแถวๆประตูไซอ่ะมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะจ๊ะ ธนาคาร JDB ชื่อเต็มว่าธนาคารร่วมพัฒนา ตึกใหญ่จังเลย ไปซอยไหนดีเอ่ย ลมแรงมากทุกคนต้องใส่แมสด้วยนะ เพราะว่ามันพัดเอาพวกเศษฝุ่นเศษอะไรมาด้วย ธนาคาร JDB นี่ไงป้าย ประตูไซตลาดเช้า หอคำ หอพระแก้ว ธนาคารอะไรเนี่ย Joy Development Bank เดี๋ยวแล้วก็ธนาคารอะไรเอ่ย ธนาคาร มาเลยัน มาเลเมอะไรเนี่ย ธนาคารมาเลยันแบงกิ้ง อ่านไม่ออก <laughs> ที่แรกเข้าใจว่าเป็นธนาคารมาเลเซียนะ ไม่ใช่นะทุกคน มาเลยันแบงกิ้ง อันนี้ก็เป็นธนาคารกรุงศรีอยุธยาของประเทศไทยนั่นเอง มีสัญลักษณ์ตราครุฑด้วย ส่วนตึกสูงๆเนี่ยเป็นธนาคาร อะไรนะ เจแปนนะคะทุกคน เจแปนแบงก์ลาว ตึกสูงมากเลยทุกคน ธนาคารเจแปน ถัดจากธนาคารเจแปนอ่ะ ก็จะเป็นแบบธนาคารเวียดแบงค์ค่ะ เวียดคอมแบงค์ ธนาคารมารูฮานเจแปนลาว ไม่รู้อ่านถูกไหม <laughs> อันนี้เป็นธนาคารเกี่ยวกับเวียดนามนะ ธนาคารเยอะจังเลยโซนเนี้ย ข้างหน้าก็จะเป็นธนาคารอีกนะ อยู่ขวามือแก้วตาค่ะ ไกลๆเลย ก็จะเป็นธนาคารเกี่ยวกับเวียดนามทั้งหมดต่างกันแค่ชื่อนะจ๊ะ ก็จะมี เวียดอะไรไม่รู้เวียดลาวแบงค์หรืออะไรสักอย่างนะทุกคน แล้วก็ธนาคารไซง่อน แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะ คือแก้วตาไม่ได้ใส่แว่นตามันเลย อ่านไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่รู้แค่ว่าเป็นธนาคารเวียดนาม ทั้ง 3-4 แห่งเลยตรงนั้นน่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อจำได้ละ สถาบันฝรั่งนั่นเองเขาบอก อากาศแบบเริ่มหนาวมาก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สถาบันฝรั่ง บ่อนที่สร้างโอกาสใหม่ๆให้กับทุกคน เรียนภาษาฝรั่งวัฒนธรรม หอสมุด บ่อนสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับทุกคนมีอิสระในการจินตนาการ พวกเราพร้อมส่งเสริมทุกคน อ๋อ โครงการที่ดีมากๆเลย แก้วตาจะเอาหนังสือของแก้วตามาไว้ตรงนี้นั่นแหละแต่ว่าแก้วตายังเขียนข้อความเขียนโน้ตยังไม่เสร็จเลยเหลืออีกประมาณ50แผ่นถึงจะเขียนเสร็จนะ เนี่ยจะมาไว้ที่ตู้นี้แหละทุกคน โอเคเลยนะเนี่ยเขาเรียกว่า ตู้ปันอ่านเปลี่ยนหรือเอาไปได้ฟรีอะไรประมาณนี้ค่ะ ประมาณว่าเป็นตู้หนังสือแบ่งปันกันอ่านเนาะส่วนมากก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย เป็นโครงการดีๆนะแก้วตามีหนังสือเก่าๆก็ไม่เก่าทุกคนหมายถึงว่าเราอ่านแล้วเนี่ย ก็จะเอามาแบ่งไว้ตรงนี้ เมื่อคืนก็นั่งเขียนกับเพื่อนๆที่อยู่ที่พักนะเขียนแบบข้อความในโปสการ์ดอะค่ะ เขียนได้25แผ่นเหนื่อยก่อนไม่รู้ว่าจะเขียนอะไร <laughs> นี่ไงธนาคาร ลาวเวียดแบงก์แล้วก็ธนาคารไซง่อน เยอะมากเลยอะแถวนี้มีแต่โซนธนาคาร อันนี้ก็อะไรเนี่ยเวียดแบงก์เหมือนกันทุกคนเนี่ย ธนาคารเวียดนามทำไมเยอะจังเลยอะ 4-5 ที่เลยนะแถวๆจุดเนี้ย ข้างหน้าก็จะเป็น ประตูไซนะห่างจากแก้วตาไม่รู้ว่าถึง200 เมตรไหมแต่ว่าแก้วตาคงไม่เดินไปเพราะว่ามันค่ำแล้วอะ อันนี้ก็จะเป็นธนาคาร ฝรั่งนะ เนี่ย ธนาคารเช่นกัน มีน้ำพุด้วย วันนี้แก้วตาเดินเที่ยวเป็นวงกลมนะจ๊ะไม่ได้เดินไปไหนไกล รถเจ้าหน้าที่นำขบวน โคตรเท่เลยอ่ะ โอ้ น่าจะเป็นเจ้าใหญ่นายโตกำลังเดินทาง ช่วงนี้เป็นช่วงงานกีฬาสีแห่งชาติ <laughs> ไม่ใช่งานกีฬาสีแห่งชาติทุกคนเป็นงานกีฬาแห่งชาติ ระดับประเทศเลยนะ พูดผิดพูดถูกขออภัยนะจ๊ะ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวเดินกลับที่พักกัน อีกประมาณ 50 เมตรก็จะถึงที่พักแล้ว วันนี้เดินเที่ยวเป็นวงกลม ไม่ไปไหนไกลค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวด้วย อากาศหนาวแล้วก็ รถเยอะ เป็นห้องพัก หรูหรามากเลยทุกคน เป็นอพาร์ตเมนต์นะ เดินแค่นี้แก้วตาเริ่มจุกท้องแล้วอ่ะ เพราะว่า กินข้าวมันไก่หมดไปหนึ่งจานแล้วก็เบียร์ครึ่งแก้ว กะว่าจะกินนมต่อไม่ไหวแล้วคงจะเอาไปแช่ ตู้เย็นไว้เหมือนเดิมอ่ะ
Near New York, and they were supposed to.
รถติดเยอะจังเลยทุกคน โอ้โห อันนี้คือซอยเล็กๆนะเนี่ย รถยังติดขนาดเนี้ย รถติด เป็นซอยนะ เป็นซอยถนนใหญ่ถนนหลักนี่แหละ เริ่มค่ำแล้ว ทุกคนเห็นรถคันสีแดงข้างหน้าไหมแก้วตาเคยถ่ายคลิปให้ดูแล้วแหละ แต่มันสวยอ่ะ เนี่ย คลาสสิกมากเลยอ่ะ วินเทจมาก ดูมอไซค์สิ เป็นรถคันนี้ก็น่ารักทุกคน โอ้ยมินิมากเลย โอ้น่าทำเป็นรถแบบ ออกแคมปิ้งเงี้ย ได้เลยนะเนี่ย จะถึงที่พักแล้ว แบตก็จะหมดแล้ว โอ้รถแบบ ติดต่อเนื่องเลยอ่ะ วันนี้หวยออก เห็นเขาวางแผงขายหวยกันเยอะจัง ที่แรกแก้วตาว่าจะพาไปตลาด night market ตลาดสีหอม แต่ว่า รถมันเยอะด้วยแหละ มันค่ำด้วย แก้วตาก็เลยยังไม่ได้พาไปเที่ยวนะ ตลาดริมโขงอีกอะ เหลือหลายที่เลย ถึงที่พักแล้ว วันนี้เดินอ้อมเป็นวงกลมนะ ทั้งที่แบบ ร้านข้าวมันไก่อะอยู่ข้างหลังตรงนี้เองนะ แล้วก็ตาก็เดิน อ้อมเป็นวงกลมมา เดินออกกำลังกายยามเย็น เข้าที่พักก่อน ตั้งแต่มาเวียงจันทน์เนี่ยแก้วตายังไม่ได้ออกไปเที่ยวกลางคืนนะ ส่วนมากก็คือถ้าจะดื่มจริงๆอ่ะ ก็คือดื่มในที่พัก ไม่ออกไปไหน โอ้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  โอ้โอ้ โอเค ข้ามถนนกัน นี่นะที่ FC ถามว่าที่พักอยู่ที่ไหนอะไรยังไงก็คือ ค้นหาตามนี้เลยทุกคนเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะ เนี่ย มีเบอร์โทรด้วย โอ้ยยังเหนื่อยเลย ฟรีอาหารเช้าด้วยนะคะ ที่พักแก้วตา แต่ก็ไม่เคยลงมากินเลยเพราะว่าไม่ตื่น มีสระว่ายน้ำด้วยเด้อ ไม่ธรรมดาเด้อ เนี่ย มีสระว่ายน้ำแก้วตาก็จะมาแบบนั่งดื่ม นั่งดื่มแถวนี้แหละ เนี่ย นั่งแบบชิลๆนี่เลย เป็นโฮสเทลรวมแล้วก็เป็นห้องส่วนตัวนะคะ เนี่ย เดี๋ยวแก้วตาไปพักผ่อนก่อนง่วงมากๆเลย